ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะแม้จะเป็นเด็กผู้ชายผู้หญิงผู้ใหญ่หรือเป็นเพศที่สามก็ตามทีนะผมก็มาพบกับผมรายการคิวโมโต้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ช่วงนี้เป็นช่วงสอบเนาะก็ ต้องขออภัยนะที่เมื่อวานไม่ได้ อัดคลิปเพราะว่า อ่านหนังสือสอบช่วงนี้เป็นเด็กขยัน <laughs> เป็นเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นแหละ ก็ มาผ่อนคลายในโมบายอ่ะถือว่าดีที่สุดแล้ว ถึงจะหัวร้อนไปบ้างก็เถอะนะแต่ว่า จะมาผ่อนคลายในเกมนี้ครับเราจะมาเล่นชิวๆนะไม่มีหัวร้อนหัวเริ่มแน่นอนนะครับไม่มีนะครับ แล้วก็วิธีทำให้ไม่หัวร้อนก็เล่นในโหมดโบรนี่แหละ มันจะยิ่งหนักกว่าเดิมไหม ก็เป็นโหมดที่ค่อนข้างต้องใช้ทีมเป็นอย่างมากนะต้องพึ่งทีมไปด้วย แต่ solo queue เหมือน ในสามทางเหมือนอย่างนั้นไม่ได้แล้วไง คืออันนี้มันทางเดียวคือต้องร่วมกันก่อนแรกๆแบบต้องร่วมมือกันดีๆอ่ะ อันนี้อะไรทีมอินโดกับมาเล แล้วไทยผม แล้วผมก็อยู่คนเดียวคือไทย กดสิครับ กด มับ ไม่อยากได้เลย เพราะว่ามันก็ชอบติดงานตอนพุ่งไง เฮ้ยทำไมแทงมันเยอะจัง ไหนลองสุ่มเปลี่ยนสักครั้งหนึ่งดิ ไหนค่าอะไร เอ้ยผมเอายูดอลลาร์ไปหน่อย เผื่อเอาไปรัดเขา คงไม่มีโอกาสได้ใช้อย่างอื่นหรอกผมใช้จูโจไม่แหละ ทำไมมันพกกันเลือดกันเต็มเลย <laughs> ทำไมพกเลือดกันเต็มเลย คือแบบกลัวตายเหรอ โอ้โหทำไมพกกันไปทั้งทีมเลยคือฟื้นเลือดเต็มเลย สงสัยเขาจะกลัวตายก็ ในโหมดนี้จะเอา HP ไปก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า มันไม่มีเลือดอยู่แล้วยกเว้นมี support แต่ฝั่งเราไม่มี support เนี่ย เรียบร้อยไหมหนึ่ง kill หนึ่ง kill เรียบร้อย first blood ไปเรียบร้อยหนึ่ง เอาฟังโก้ดึงดิ จำ แป๊บเดียวมาทางหมด ที่หาย ฟังโก้พยายามดึงหน่อยแจม ขอเยี่ยม <laughs> ลัดไปเอาไปขโมยของเขาถ้าฟังโก้ดึงผมจะเปิด skill 2 ทันที นี่แหละคือแผน จังหวะนี้เยี่ยมเลยเอา เอาได้คิวเฉย เอาได้ double kill เลย แต่สรุปคือ mana ผมหมดแล้วไง เอ้า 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 เปิด up skill หนึ่งหลักนี่แหละ เฮ้ยฟังโก้อยู่ในนั้นอ่ะหนึ่งตัว เต็มเลยอ่ะ นั่นอ่ะ ดึงหน่อยดิ เอาดึงคีบทำไมล่ะพี่ เกือบแจมนะครับ ถ้ายูดอลลาร์ตายตัว สกอร์เราค่อยๆไล่นะครับ ตอนนี้จากการ2นะครับ ฟังโก้เปิดจะจับฟะ รอพี่อยู่นะ จับให้โดนๆว่ะ อย่าไปจับพวกแท้งอ่ะ ไม่คุ้ม บอกเลย จับพวก ยังพูดไม่ทันค่ะ อุ้ยอุ้ยมีของแถม ความโชคร้ายของผมนี่แหละ สุดยอด ก็น่าจะดูกันได้ หอมปากหอมคอนะครับก็สกอร์ที่แพ้รัวๆนี่แหละครับ
หอม
ก็แค่หอมปากหอมคอนั้น ก็อาจจะมีแมตช์อื่นให้ดูนะครับ โหแบบ กลับมาจาก การสอบนี่แบบแพ้รัวๆเลยบอกทีเดียวเลยว่าโชคร้ายมากคือ
คือตอนนี้สมองเต็มไปด้วยการอ่านหนังสืออย่างเดียว
เต็มไปด้วยข้อสอบ เต็มไปด้วยข้อสอบมัน ไอ้นี่สมองกูจะเป็นไอ้นี่คอมพิวเตอร์ของ Google อยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องเข้าเรื่องเกมก่อน
ฉลาดที่สุดแล้ว ก็เขาเลือกเกมก็เลือกเกมอย่าหลุดประเด็นนะก็จบไปสำหรับคลิปนี้นะผมก็อันนี้มาผ่อนคลายนะครับ ไม่ผ่อนคลายตรงไหนบอกว่าจะมาเล่นชิวๆนะไม่มีหัวร้อนหัวเริ่มแน่นอนนะบ่นทั้งคลิป ก็จบไปสำหรับคลิปนี้ของจริงนะผมก็ใครชอบอย่าลืมกดlike กดแชร์แล้วกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ see you again next time นะครับ Love you all very much รักทุกคนมากครับ